แฟนคลับ FC แห่ส่งกำลังใจครูหมอนอิง สุดกลั้นน้ำตากลางไลฟ์สด
สิว่าจั่งใดล่ะ ใช่แหละ พี่หมอนอิง พี่หมอนอิงเจอปัญหาเนาะ ก็คือก็พูดตรงๆ ว่าก็คุณแม่ได้ไปเอาตังค์กับท่านอื่นมา มันก็คือการยืมที่ไม่ได้อยู่ในระบบธนาคาร แล้วก็มันเป็นจำนวนที่แบบเยอะมากๆ แม่ก็น่าจะหน้ามืดตามัวนะตอนนั้น เพราะว่าคิดว่ามันง่าย มันง่าย ก็ดึงอันนั้นมาใช้อันนี้ ดึงอันนี้มาใช้อันนั้น เป็นระยะเวลาหลายปี ซึ่งตัวพี่เองไม่รู้เลย ตัวพี่หมอนอิงเองอะไม่รู้เลย ครอบครัวไม่มีใครรู้ พี่หมอนอิงมีแค่คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พี่สาวที่เป็นออทิสติก หูหนวก เป็นใบ้ พูดไม่ได้ ไม่เข้าใจอะไรอยู่แล้ว คนนั้นก็คือตัดออกไป ส่วนคุณพ่อก็คือป่วย แม่ก็คือไม่บอกให้พ่อรู้อยู่แล้ว เพราะว่ากลัวคุณพ่อแบบทรุดนะคะ ก็เลยไม่มีใครรู้เลยนอกจากแม่ที่เก็บไว้คนเดียว แล้วก็ดึงอันนั้นมาใช้อันนี้ ดึงอันนี้มาใช้อันนั้น จนมันแบบพอกพูนมากๆ ในระยะเวลาหลายปีนี้ พี่หมอนอิงไม่ส่งเงินให้แม่ใช้เลยเหรอ ไม่ซัพพอร์ตคุณพ่อคุณแม่เลยเหรอ ทำไมแม่ต้องไปเอาตังค์มาเยอะๆ หนูบ่อยากเว้าว่าด้วยเหตุผลอีหยังที่แม่ไปเอามาหลายๆ ซึ่งหนูคิดว่าเพิ่นก็คงคิดว่ามันจะแก้ไขปัญหาได้ แบบอยากแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเหมือนหนูตอนนี้แหละ เหมือนหนูตอนนี้ที่มันมีปัญหามา แล้วก็อยากจะแก้ด้วยตัวเอง แต่ว่ามันอาจจะมี ทุกคนมีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน มีความคิดไม่เหมือนกัน พี่หมอนอิงอะคิดว่า ถ้าพี่หมอนอิงยืม ขอโทษนะคะ ยืมคนนั้นคนนี้มา สุดท้ายเราก็ต้องไปใช้ หาเงินไปใช้ ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าพี่จะทำยังไง พี่ถึงจะมีเงินไปใช้เขา ไปใช้หนี้เขา กลายเป็นคนที่พี่ยืมอะต้องมาลำบากอะ เพราะว่าพี่บ่มีเงินใช้หนี้อะ พี่ก็เลยบ่อยากยืมไผ แล้วพี่ก็บ่อยากขี้โกงโดยการแบบว่า เออ หนูมีปัญหา ช่วยโอนเงินให้หนูหน่อยนะคะ หนูต้องการมาอะไร พี่ไม่อยากทำแบบนั้น พี่แค่อยากขายของเฉยๆ อยากขายของเพื่อที่สิเอาเงินก้อนนี้ล่ะ มาใช้หนี้ให้แม่ในทุกๆ มื้อ อู้ ยอดมันเวอร์มากเลย มันเกินจริงมากเลย มันสะสมค่ะ มันสะสมมาแบบดินพอกหางหมูอะ หนูตกใจมาก หนูตกใจมากๆ ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าหนูผ่านมาได้ยังไงตั้งหลายวัน มันหลายวันมากๆ ไม่เป็นไร พี่เพียวทำงานเลยไม่ต้องพัด ทำงานเลย ซึ่งมันเป็นจำนวนเงินที่แบบ จริงๆ ถ้ามันไม่ใช่ ถ้าเราไม่ต้องจ่ายทุกวันน่ะ ถ้าเราไม่ต้องจ่ายทุกวันน่ะ มันอาจจะไม่ได้เยอะมากสำหรับบางท่านนะคะ สำหรับบางท่านนะ แต่หนูก็ว่ามันเยอะ มันเยอะมากแล้วหนูก็สู้นะ หนูมีอะไรหนูขายหมดเลย ใช่ค่ะ ต้องส่งรายวันนั่นแหละ หนูไม่โทษใครเลยนะ หนูไม่โทษใครเลย หนูไม่โทษใครเลย แม่ผิดไหมแม่ผิด เราก็ต้องยอมรับว่าคุณแม่ผิด แต่ว่าหนูอ่ะไม่ได้มีปัญหากับแม่ เพราะว่าแม่ก็คือแม่นั่นแหละ ทุกคนมันไม่มีใครเกิดได้ถ้าไม่มีแม่ เราจะไม่โตจนถึงทุกวันนี้เลย ถ้าไม่มีแม่เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้แหละ แต่ว่ามันก็เป็นการผิดพลาดครั้งใหญ่หลวง ซึ่งมันพลาดไปแล้วอ่ะ เราต้องแก้ปัญหา เราจะปล่อยให้แม่แก้คนเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น เพราะว่าแม่ก็ต้องดูแลพ่อด้วยใช่ไหมคะ หนูอะอยากช่วยแม่นะ แต่ว่าแม่ต้องแบบบอกยอดทั้งหมดแล้วก็ความจริงทั้งหมดเลย ไม่อย่างนั้นอ่ะ เราจะเคลียร์ทั้งหมดไม่ได้ ซึ่งเราส่งยอดมาประมาณ5 วันแล้ว แล้วก็ณตอนนั้นที่ปัญหาเข้ามาแม่ไม่มีสติ คือทุกคนเวลามันมีปัญหาสติมันค่อนข้างจะควบคุมยากอยู่ แต่ตอนนี้เราก็เริ่มขอเคลียร์กับเป็นเจ้าๆไปนะคะ มันเขาบ่ได้เอามาจากผู้เดียวเขาเอามาจากแบบหลายๆคนนะเพราะว่าก็ยืมผู้นั้นยืมคุณ A มาใช้คุณ B คุณ B มาใช้คุณ C แล้วคุณคนนี้ มันก็เลยกลายเป็นแบบหลายๆคน ยอดมันก็เลยแบบ เยอะ ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแหละ เขาให้ยืมเขาก็ต้องได้คืนใช่ไหมล่ะ มันไม่มีใครผิดเลย มันผิดที่เราอ่ะจัดการตัวเองไม่ได้ แม่จัดการตัวเองไม่ได้ เพราะว่า อาจจะไม่มีสติคิดในตอนนั้น เพราะว่าคิดว่าแค่ทำยังไงแค่ อยู่ดีๆต้องใช้เงินคนเนี้ย ก็เลยคิดไม่ออกว่าต้องทำยังไง ไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงที่จะแบบขายของได้เนี่ยแม่ก็เลยต้องยืมคนนั้นคนนี้มาใช้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มันก็เลยเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆ เพราะว่ามันหลายๆคนมากๆ แต่ว่าณตอนนี้นะณตอนนี้พี่รู้สึกว่าสถานการณ์มันดีขึ้นเยอะอยู่จากตอนแรกที่ยอดต่อวัน พูดตรงๆว่าตอนนั้นที่หมอนอิงโพสต์ไปว่า 26,000แม่ยังนับให้ไม่ครบ
มันเยอะกว่านั้น
มันเยอะกว่านั้น มันคือ 28,900 บาทนะ วันที่พี่โพสต์ ต่อวัน แล้วหลังจากนั้นมา จ่าย 28,000ประมาณ2 วันนี่แหละ แล้วก็ ขอ ค่อยๆเจรจาทีละเจ้าทีละเจ้า ขอแบบ ลดยอดต่อวันลงได้ไหม บางเจ้าก็คือเราเพิ่งยืมเขาเมื่อวานเรามาขอลดยอดวันนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจในตัวเราใช่ไหมคะ ก็ซึ่งหนูก็เข้าใจนะหนูเพิ่งจ่ายเขาได้2 วันแล้วหนูบอกว่าจากวันละ 1,000 หนูขอ500ได้ไหมหนูขอ500แล้วก็แบบว่าเลือกเพิ่มเวลาขึ้นอีกอย่างเงี้ย ได้ไหม ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าพี่ขอสักแบบ สัก5 วันก่อนแล้วค่อยแบบลดครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางท่านน่ะก็คือลดแล้วเพราะว่า ก็ก่อนหน้านี้ที่แม่ปิดหนูนะแม่ก็จ่าย มาตลอด มันก็เลยมีบางยอดที่ลดลงแต่ว่าเราก็ยืดระยะเวลามากขึ้นมันก็ถือว่าต่อลมหายใจก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่เพื่อนแบบใจดีล้นให้เนาะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกเขาก็ให้ยืมเรายืมเขาก็ให้ยืมเขาก็ไม่รู้ว่าเราเอาของใครมาหลายๆคนว่าเราจะไม่มีแรงส่งมาเนาะ ก็เลย ยอดมันก็เลยลดลงแล้วตอนเนี้ย เมื่อวานเลยนะเมื่อวาน พี่ ลดจาก 28,000 เหลือ 22,000 ซึ่งหนูรู้สึก ดีมากเลยนะ รู้สึกดีมากเลยมันลด ที่มันลดหย่อนลงถึงมันจะเพิ่มเวลามากขึ้น มันก็ช่วยแบบ ให้หนูแบบหายใจได้ทั่วท้องมากขึ้น ที่ผ่านมาหลายๆมื้อคือ มีอีหยังก็ขาย ขายทอง ขายนาฬิกา ขายแบบ อะไรก็ได้ที่แบบ มันจะเป็นเงินได้น่ะ เพราะว่า คือเป็นหนี้ก็ต้องใช้เด้ทุกคนเฮาจะโทษเจ้าหนี้บ่ได้ เฮาเป็นคนที่ไปขอความช่วยเหลือจากเขา เขาซอย แล้วเราก็ต้องยอมรับ หนูอ่ะ หนูไม่งอแงเลยที่ มันแพงหรือว่าอะไร แต่ว่า หนูแค่ว่า หนูน่ะ ไม่รู้ว่าหนูจะ หายังไงให้มันได้ ทุกๆวันแบบนั้น แม่หน่อยก็ช่วยตอนที่แม่หน่อยรู้แม่หน่อยก็โทรมาแล้วก็บอกว่าเอาเงินกับพ่อเอกไปโอนให้เขาก่อน นะวันนั้น ซึ่งหนูอ่ะก็คุยกับแม่หน่อยว่า แม่มันเป็นยอดที่เยอะมากๆเลยค่ะหนูอ่ะไม่อยาก ยืมเงิน หนูไม่อยากยืมเงินแม่ ถามว่า แค่หนูเอ่ยปากว่ายืม หนูว่ายังไง มันก็ไม่ใช่ปัญหาขนาดหนูบ่เอ่ยปากเพิ่นก็ยังจกเงินให้ แต่หนูบ่อยากเฮ็ดแบบนั้นหนู
ช่องบ่าวอีสานเองก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะ ส่งให้ทางหมอนอิง อ้ายก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อ หมอนอิงเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เชื่อว่าผ่านไปได้อยู่แล้ว ฝากแฟนคลับ FC อีหล่าน้อยเฮาพี่น้อง เข้าไปซอยกันอุดหนุนเนาะครับผมเนาะ ทางครูหมอนอิง ทางเพจพี่หมอนอิงของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ ทางหมอนอิงขายสบู่ขายครีมเนาะครับผมเนาะ พี่น้องสามารถเข้าไปอุดหนุนทาง ครูหมอนอิงได้